ฮัลโหล โอมกันนะครับ โอ เช็คเท้าครับ ตรงกันไหมเอ่ย ข้างไหนยาวข้างไหนสั้นแบะเท้าออก ยกเท้าขึ้น จับข้อเท้าเขย่าเขย่า แล้วก็ปล่อย ดึงเสื้อให้ตึงๆมาฝั่งซ้ายดึงเสื้อให้ตึงๆซ้ายแตะตรงทีหนึ่ง ขวาเอานิ้วโป้งลูดลงมา นี่ก็คลายกล้ามเนื้อ ค่อยๆคลายไป ไปช้าๆแล้วรอบนี้ไปช้าๆ ค่อยๆคลายไปให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย สัก3รอบ ครบ3รอบแล้วขูดมะพร้าวมือซ้ายวางมือขวาจับนิ้วโป้ง ค่อยๆขูดไป20 21 22 23 24 25 30 32 34 36สลับฝั่ง คลายกล้ามเนื้อ
อันนี้มันมีแดงมากน้องฟ้า อันนี้แหละ เอาให้หลับไปนะ นี่แหละ